คำว่าคู่แห่งบุรุษ 4 คู่ นับเรียงตัวบุรุษได้ 8 บุรุษนี้เป็นถ้อยคำสำคัญที่มักพบในพระสูตรหรือคำสรรเสริญพระสงฆ์เช่นในบทสวดอิติปิโยคำสรรพนาม สุปฏิปันโนภควโต สาวกสังโฆที่กล่าวถึงสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า ว่าเป็นผู้ปฏิบัติดี ปฏิบัติตรง ปฏิบัติเพื่อรู้ธรรม ปฏิบัติเพื่อบรรลุธรรม เป็นต้นอธิบายความหมาย คู่แห่งบุรุษ 4 คู่หมายถึงบุคคลผู้บรรลุธรรม 4 ขั้นและในแต่ละขั้นมี 2 สถานะคือ ผู้เข้าถึง วงเล็บเปิดมรรควงเล็บปิด และผู้ตั้งมั่นแล้ว วงเล็บเปิดผลวงเล็บปิด ดังนั้นจึงเรียกเป็น 4 คู่แต่ 8 บุรุษรายละเอียดของแต่ละคู่ โสดาปัตติมรรควงเล็บเปิดผู้กำลังเข้าถึงโสดาบันวงเล็บปิด โสดาปัตติผล วงเล็บเปิดผู้ที่บรรลุเป็นโสดาบันและวงเล็บปิดสกทาคามิมรรควงเล็บเปิดผู้กำลังเข้าถึงสกทาคามีวงเล็บปิดสกทาคามิผล วงเล็บเปิดผู้ที่บรรลุเป็นสกทาคามีและวงเล็บปิด อนาคามิมรรควงเล็บเปิดผู้กำลังเข้าถึงอนาคามีวงเล็บปิด อนาคามิผล วงเล็บเปิดผู้ที่บรรลุเป็นอนาคามีแล้ววงเล็บปิดอรหัตมรรควงเล็บเปิดผู้กำลังเข้าถึงอรหันต์วงเล็บปิด อรหัตผล วงเล็บเปิดผู้ที่บรรลุเป็นพระอรหันต์และวงเล็บปิดสรุปบุรุษ 4 คู่ เท่ากับ4ขั้นของมรรคและผล วงเล็บเปิดมรรคผล เป็นคู่วงเล็บปิดนับตัวบุรุษได้ 8 มรรค 4 ผล 4 คนเหล่านี้รวมเรียกว่าอริยสาวกหรืออริยสงฆ์เป็นสงฆ์สาวกของพระพุทธเจ้า โดยแท้ไม่ใช่แค่ผู้ครองผ้าเหลือง แต่เป็นผู้บรรลุธรรมจริงตามคำสอนของพระพุทธเจ้า สดาปฏิมรรควงเล็บเปิดซับปฏิมกวงเล็บปิด คือหนทางแห่งการเข้าสู่โสดาบันหรือกล่าวอีกอย่างคือ จิตที่กำลังบรรลุขั้นโสดาบัน เป็นจุดเริ่มต้นของการเป็นพระอริยบุคคลขั้นแรกในพระพุทธศาสนา เป็นมรรคจิตที่เกิดขึ้นเพียงครั้งเดียวในชีวิต และมีอำนาจตัดกิเลสบางอย่างได้เด็ดขาด โสดาปฏิมรรคคืออะไร วงเล็บเปิดความหมายโดยละเอียดวงเล็บปิด มรรค ทาง หรือภาวะที่จิตเดินไปสู่เป้าหมาย โสดาปฏิ การเข้าสู่กระแสแห่งพระนิพพาน ดังนั้น โสดาปฏิมรรคจึงหมายถึงจิตที่กำลังเดินเข้าสู่กระแสแห่งนิพพานซึ่งเป็นจิตที่ประกอบด้วยองค์ธรรมของมรรคมีองค์8อย่างสมบูรณ์แบบ คือสัมมาทิฏฐิ สัมมาสังกัปปะ สัมมาวาจา และอื่นๆจนถึงสัมมาสมาธิ โสดาปฏิมรรคตัดกิเลสสามอย่างได้โดยสิ้นเชิง คือสกายทิฏฐิความเห็นว่าขันธ์ห้านี้คือเรา วิจิกิจฉาความลังเลสงสัยในพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ศีลพจน์ปรามาสความยึดมั่นในศีลและพิธีกรรมที่ไม่ใช่ทางพ้นทุกข์เมื่อมรรคจิตนี้ดับลง จะเกิดโสดาปัตติผลจิต ทันทีทำให้บุคคลนั้นกลายเป็นพระโสดาบัน ต้องทำอย่างไรจึงจะบรรลุโสดาปัตติมรรคฟังธรรมต่อศึกษาอย่างลึกซึ้งโดยเฉพาะเรื่องอริยสัจ 4. อนิจจัง ทุกขัง อนัตตา มีศรัทธาในพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ รักษาศีลบริสุทธิ์อย่างน้อยเบื้องต้นคือศีลห้าเจริญสติปัฏฐานสี่โดยเฉพาะการเห็นรูปนามและขันธ์ทั้งหลายตามความเป็นจริง เจริญวิปัสสนาญาณเห็นไตรลักษณ์ในกาย เวทนา จิต ธรรม จนจิตยอมรับความจริง และกิเลสด้วยปัญญา ไม่ใช่ด้วยศรัทธาเพียงอย่างเดียว เพราะโสดาปัตติมรรคคือผลของปัญญาเห็นแจ้งว่าทุกสิ่งไม่ใช่เรา ไม่ใช่ของเรา ลักษณะของพระโสดาบันจะไม่ตกนรกอีกเลย จะไม่กลับไปเป็นปุถุชนอีกเกิดอีกไม่เกิน7 ชาติ จะเข้าสู่พระนิพพานแน่นอน มีศีลบริสุทธิ์โดยธรรมชาติ มีศรัทธาในไตรสรณคมอย่างไม่คลอนแคลน สรุป โสดาปัตติมรรคคือการเริ่มต้นชีวิตใหม่ในทางธรรม เป็นจิตที่ตัดความหลงผิดที่รุนแรงได้เด็ดขาด เมื่อฝึกฝนตามทางมรรคมีองค์ 8 โดยมีสติปัญญาเห็นความจริงในรูปนามอย่างลึกซึ้ง จึงบรรลุสู่กระแสแห่งนิพพานและจากนั้นจะไม่หวนคืนสู่วัฏเดิมอีกเลย สดาปัตติผล วงเล็บเปิดซอฟต์เพทิฟวงเล็บปิด คือผลของการเข้าสู่กระแสแห่งพระนิพพานหรือผลที่เกิดขึ้นหลังจากที่จิตบรรลุโสดาปัตติมรรคเรียบร้อยแล้ว เป็นจิตที่บริสุทธิ์จากกิเลส3ประการอย่างเด็ดขาด และนับว่าเป็นพระอริยบุคคลชั้นต้นซึ่งไม่หวนกลับมาเป็นปุถุชนอีกเลย โสดาปัตติผล คืออะไร วงเล็บเปิดแบบละเอียดวงเล็บปิด เป็นผลจิตที่เกิดขึ้นทันทีหลังจากมรรคจิตดับไป เป็นภาวะที่จิตสัมผัส นิพพาน โดยตรงครั้งแรก บุคคลพูดถึงโสดาปัตติผล เรียกว่า พระโสดาบัน ถือว่าเข้าสู่ความปลอดภัยในสังสารวัฏไม่ตกอบายภูมิแน่นอน พระโสดาบันมีลักษณะอย่างไร ไม่กลับไปเป็นปุถุชนอีก ไม่ตกนรกหรืออบายภูมิ จะพ้นทุกข์ภายใน7 ชาติ ไม่ว่าจะเกิดในภพภูมิใดก็ตาม มีศรัทธามั่นคงในพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ ไม่ละเมิดศีล 5โดยเจตนา มีชีวิตแห่งการเจริญปัญญาเรื่อยไปจนถึงนิพพาน โสดาปัตติผลเกิดขึ้นอย่างไร ต้องผ่านโสดาปัตติมรรคเสียก่อน กล่าวคือเจริญอริยมรรคมีองค์8ให้ครบถ้วนและบริบูรณ์ รู้แจ้งอริยสัจสี่ด้วยปัญญา ไม่ใช่แค่ท่องจำ เห็นไตรลักษณ์ของรูปนาม ขันธ์ห้าอย่างแจ่มแจ้ง และความเห็นผิด3ประการ อย่างเด็ดขาด ได้แก่ สกายทิฏฐิ วงเล็บเปิดเห็นว่าขันธ์ห้าเป็นตัวตนวงเล็บปิด วิจิกิจฉา วงเล็บเปิดลังเลในพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์วงเล็บปิด ศีลพจน์ปรามาส วงเล็บเปิดเชื่อว่าพิธีกรรมจะพาให้พ้นทุกข์ได้วงเล็บปิดเมื่อมรรคจิตเกิดขึ้นชั่วขณะเดียว มันจะดับไป และผลจิตก็เกิดขึ้นต่อทันทีเหมือนคนกระโดดข้ามคลอง พ้นฝั่งทันที ไม่มีถอยกลับ แล้วเราต้องทำอะไรเพื่อไปถึงโสดาปัตติผล ตั้งมั่นในศีลศีลห้าต้องบริสุทธิ์ ไม่ล่วงด้วยเจตนา ศึกษาและเจริญสติปัฏฐานสี่รู้กาย เวทนา จิต ธรรม ด้วยปัญญา วิปัสสนาญาณต้องเห็นไตรลักษณ์ในขันธ์ทั้งห้าอย่างลึกซึ้ง มีศรัทธาในพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์อย่างไม่หวั่นไหว และความยึดมั่นในตัวตนด้วยปัญญา ไม่ใช่ความเชื่อ สรุปสั้น ข้อโสดาปัตติผล คือผลของจิตที่บริสุทธิ์จากความเห็นผิดระดับรากฐาน เป็นอริยบุคคลชั้นต้นที่จะไม่ตกอบาย และไม่กลับไปเป็นปุถุชนอีก เป็นจุดเริ่มต้นของการเดินออกจากสังสารวัฏอย่างแท้จริง ผู้ที่บรรลุผลนี้แล้วจะมีชีวิตที่ไม่กลับไปหลงทางอีก และจะเข้าสู่นิพพานแน่นอนในไม่เกิน7 ชาติ